ทำมันโวยวายเน่จะบอกอะไรให้รู้นะ คนอย่างมะตูมอะนะ ใส่ชุดแต่งงานแม่แล้วเอาลิปสติกขีดเล่นเลยนะ เฮ้ยนี่มะตูมไม่ได้อยากจะแบบว่ารับไมค์เผยแพร่อะไรให้ค่อยให้เห็นหรอกนะแต่มะตูมมีความรู้สึกว่า ทำไมมะตูมต้องแบบว่าลงไมค์อ่ะคนอื่นก็เห็นได้ว่าบ้านตูมเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็แก้ปัญหาด้วยวิธีนี้มาตลอดอ่ะแม่มะตูมไม่ใช่คนดุเลยนะ ท่านเป็นคนที่ใจดีคนหนึ่ง ท่านเป็นคนที่มีกรรม แม่มะตูมเป็นคนที่มีกรรมเยอะมากเพราะมีลูกที่ไม่เอาไหนเลยสักคนหนึ่ง ตูมก็เป็นคนที่ไม่ได้ดีมากนะเว้ยตูมก็เป็นแบบว่าคือเป็นกระเทยเอาพูดตรงๆนะมะตูมก็เป็นตุ๊ดแล้วแม่เขาก่อนรับไม่ได้เลยนะแต่ตอนเนี้ยแม่เขารับได้เขารับได้มาตลอดเมื่อก่อนเขารับไม่ได้แต่ตอนนี้เขารับได้เขาก็แบบว่าไม่อยากจะหวังอะไรกับเรามากเขาไม่ได้หวังแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วพอเขาหวังพี่เตยพี่เตยก็แบบว่าออกจะเฉยๆส่วนตองก็ออกจะแนวหัวเนี่ยน้องคนสุดท้องเนี่ยคือปัญหาเลยนะตองมันคือมันเด็กเด็กเกิน แล้วตองเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่คุยกับใครเลยไม่คุยกับใครเลยเขาเห็นตุมทำแบบเนี้ยคือตุมยอมรับนะว่าตุมเสีย การเคารพของน้องเพราะน้องเขาจะคิดตลอดเลยว่าเขาไม่ได้มีพี่ชายเขามีพี่ที่เป็นกระเทยทุกคนเข้าใจปะ เขาจะคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องเคารพอะคือมันเหมือนเป็นตัวตลกอะเพราะเราก็ทำต่อหน้าเขา เข้าใจปะ พูดกับเขามะตูมไม่เคยว่า มะตูมจะพูดให้เขาคิดตลอดคือมะตูมจะพูดโดยการที่มะตูมอะไปอยู่ฝั่งเขาเลยนะ แล้วบอกแค่ว่าเราผิดเราไม่ผิดหรอก เราไม่ต้องกลัวหรอกแต่เราทำยังไงให้เขาหยุดบ่นคือมะตูมจะพูดอย่างนี้ก่อนรู้ว่ามันเป็นการสอนน้องที่ผิดแต่ว่ามะตูมไม่อยากให้เขาแสดงกิริยาให้แม่เสียใจไปมากกว่านี้ไง เข้าใจปะไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องมะตูมมีความรู้สึกว่ามะตูมจะร้องทำไมอ่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบ ตูมสงสารน้องนะบางทีอยากให้น้องมีแบบว่าพี่ชายที่แบบว่าเฮ้ยปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นคนของบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เราเป็นแบบเนี้ย เราเป็นแบบเนี้ยเราคนทางบ้านก็เห็นว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วจะแอปทำไมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแม่เมื่อก่อนแม่วันที่แม่แบบว่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราโกหกแม่แล้วบอกว่าวันที่แม่จับได้ว่าแต่งหญิงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนั่งอยู่หน้ากล้องประตูจำได้เลยแม่เขาเดินเข้ามาแล้วแม่เขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ แล้วเขาก็บอกว่า เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วมะตูมก็บอกว่าวางไมค์เลยนะแล้วมะตูมก็บอกว่าเดินผ่านไปหน้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเขาแบบเหมือนสะอื้นนะเหมือนแบบเหมือนแม่เราร้องไห้เลยเฮ้ยเห็นป่ะพอเราเรื่องนี้มะตูมจะร้องไห้ พอมะตูมได้รู้เรื่องนี้ใช่ป่ะมะตูมก็เลยบอกว่า งั้นตูมแบบ ไม่แต่งก็ได้คือแบบมีความรู้สึกว่าทำเราจะทำเราคือเราอยู่ในขอบเขตของเราได้แต่เราก็จะไม่ให้แม่เรารู้ไง พอเราไม่ให้แม่เรารู้อย่างเงี้ย ตูมก็จะเงียบๆคือปกติตูมจะเป็นคนที่แบบว่าเริงร่าแบบว่าพูดตลกอย่างเงี้ยในครอบครัวแต่พอมาตูมไปทำแบบไม่เป็นของตัวเองอ่ะคือต้องแอปอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็เห็นอย่างเงี้ยแม่เขาก็แบบเงียบไปสักพักหนึ่งจนกระทั่ง ประมาณ เมื่อ2 ปีที่แล้วหรือเปล่าวันเกิดตูมหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ แม่เขาก็แบบว่าไม่ได้พูดอะไรอ่ะแม่เขาก็ เนี่ยมาตู้ยังเก็บไปเลย ไม่ได้ดราม่าด้วย นี่เป็นกล่อง เครื่องสำอางกระปุกแรกเลยอันเนี้ยที่แม่ซื้อให้ แม่ก็บอกอ่ะเอาไปเขาไม่ใช้
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
พี่เว
อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ รักเราจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้
พี่เวพอแล้ว
ไม่มีเทียบเทียม
พี่เวพอแล้ว
อิ่มอกอิ่มใจ
ตูมโอเค ที่ร้องไห้ไม่ได้ร้องเพราะเสียใจที่เกิดมาเป็นแบบนี้ ที่ร้องไห้ไม่ได้เสียใจที่ไม่สามารถดูแลแม่ได้แต่ที่ร้องไห้เพราะดีใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่อยากยอมรับแต่ในที่สุดเขาก็ยอมรับเพราะว่าเขาคิดว่าเรายังเป็นลูกโดยที่เขาไม่เคยมองว่าเราเป็นยังไง ใครที่อยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่หวังให้เรียนจบพ่อแม่คอยด่าคอยว่า มะตูมเชื่อเลยนะดูแลพ่อแม่ให้ดีสุดเว้ยหรือไม่ก็แบบว่า ฟังจะเถียงจะด่าจะทะเลาะกันยังไงยังไงเขาก็เป็นแม่ จะมีแฟนจะมีเพื่อนจะมีสังคมนะเว้ยมึงจำไว้มึงเจ็บจากแฟนอกหักหรือว่าโดนเพื่อนกลั่นแกล้งหรือว่าโดนสังคมหักหลัง คนที่เขาไม่เคยมองว่ามึงเป็นคนผิดหรือตัวประหลาดของสังคมเลยคือแม่จริงๆนะเว้ย
มะตูมไม่อยากร้องไห้มะตูมบอกมาตีมะตูมจะร้องไห้ตั้งแต่ที่มะตูมดุน้องแล้ว มันไม่ใช่สปิริตในการจัดรายการแต่มะตูมมีความรู้สึกว่า มะตูมเป็นดีเจคนหนึ่งที่ไม่เคย fake ไม่เคยขึ้นมารับไมค์แล้วต้องหาคำพูดสวยหรูวันไหนมะตูมอยากพูดเพราะมะตูมก็พูดวันไหนมะตูมอยากหยาบมะตูมก็หยาบมะตูมก็เลยอยากจะบอกว่าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมะตูมเหมือนกันที่มะตูมต้องได้เจอบ่อยๆแล้วทำไมมะตูมต้อง fake ใส่ทุกคนด้วย มันก็เหมือนกับตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งอยู่ในบ้านมะตูมเป็นเพื่อนน่ะแล้วแม่เดินเข้ามาด่าน้องทุกคนก็จะเห็นมะตูมเป็นอย่างนี้มันก็ปกติแล้วอะ มะตูมอยากจะบอกทุกคนจริงๆเลยนะว่า สิ่งที่สำคัญในชีวิตมนุษย์น่ะ มันมีหลายอย่าง มันต้องมีความรักมีกำลังใจ แล้วก็ครอบครัว แล้วตอนเนี้ยแม่มะตูมอะดูแลมะตูมกับน้อง มาหลายปีแล้วอะ10 กว่าปี เมื่อก่อนเขายอมรับมะตูมไม่ได้เลยนะเขาเกลียดทุกอย่างที่เป็นคอมพิวเตอร์เขาเกลียดทุกอย่างที่เป็น Camfrog เขาเกลียดทุกอย่างที่กับการที่ต้องแต่งหน้าทาปากแต่งตัวมันน่าเกลียดอ่ะเขาบอกอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดทำไปทำไมเขาอายเขา ตุ้มก็จะบอกแม่ตลอดเลยว่า แม่ อยู่บ้านอ่ะตุ้มแต่งหญิงแต่งตัวด่าชาวบ้านเล่นอย่างงู้นอย่างเงี้ย แม่ไม่ต้องแม่อายได้นะตุ้มให้แม่อายได้ แม่จะอยู่ในห้องแล้วแม่อายไม่กล้ามาดูตูมตูมไม่ว่านะแต่แม่จำไว้นะถ้าเราออกไปข้างนอกด้วยกันเมื่อไหร่อ่ะตูมจะเป็นลูกชายที่คนอื่นเห็นแล้วเขาต้องบอกแม่ว่าโห คุณได้ลูกชายดีจังเลยอ่ะน่าอิจฉาทำไมลูก